เจ้เขียวพารวย
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีการใช้คำไม่สุภาพ หรือคำหยาบคาย ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกรูปแบบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้กับเจ้เขียวพารวยนะวันนี้เจ้เขียวมากับทุนแบบขำๆนะฮ่าๆนะทุกคน ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะห้าร้อยห้าสิบห้าบาทเออเนี่ยเจ้เขียวแบบลองมาหลายรอบแล้วอ่ะค้างคาไว้ที่เบ็ดห้าสิบนะก็จัด auto ไปเลยสิจ้า ก็จัดไปเลยสิคะ เออถ้าเบิ่งเด้อมันสิแบบเป็นยังไงนะดอกแรก ก็ใส่ไปเลย ใส่ไปซะแบบ auto สิบนะทุกคน เออ ได้ก็ได้บ่ได้ก็เบิดตูดค่ะงานนี้นะคะ อือหือ เฮ้ย สมกับการทุ่มทุนจริงๆนะสมกับการทุ่มทุนสร้างของเจ้เขียวอีหลีเด้พี่น้องเอ๋ยเอาเงินรางวัลเมกะพันแปดนะ ว่าบ่ได้เด้อจ้ะเด้ออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีฮีคืออย่างนี้เด้ต้นเกมแบบนี้นะอ้าวขอคนละหนึ่งการติดตามก่อนนะจ๊ะก่อนรับชมไปนานกว่านี้นะเออรับชมความสนุกม่วนซื่นม่วนแซวไม่นำให้ทำตามนะจ๊ะ เออเหลือหนึ่งแล้วสูจบยังไงโอ้โหจบแล้วจบแล้วแบบจบงามๆ จบงามจริงดอกแรกดอกเขาเรียกว่าจะดอกเรียกว่าดอกแรกโอ้โหเอา เอาหาขัวมึง จังใด มาแบบงงงงงงประการใดนะ ปฏิโจ อ้าว สบายปืดแล้วนะสิตอนนี้ เออ อ้ายทายนะเสียงลากยาวๆแบบนี้นะโดนอะไรมา <laughs> โดนตัวไหนมานะเอาเจ้เขียวให้ทายเลยนะว่าเจ้เขียวโดนตัวไหนมานะเสียงลากๆยาวๆแบบนี้นะเออเดี๋ยวมาเฉลยท้ายคลิปนะ <laughs> เฉลยเองค่ะถามเองเฉลยเองนักเลงพอ อันเราก็สิบอกอย่างเอออ่ะเรื่องรับรางวัลนะอันคุณยังเกาะอันนรกเนาะคุณนรกมาเม้นเนาะเนาะยังไม่ได้ทุนเนาะ ยังไม่ได้เงินนะก็คือเจ้เขียวกำลังตามให้เพราะว่ารอบเนี้ยแบบไม่ได้แจกในแบบเป็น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 เขาเรียกว่าเป็นลิงก์เป็นอะไรนะแต่ว่าอาจจะโอนอะไรเงี้ยก็คือจะรีใช้เวลานานนิดนึงนะ รอหน่อยอร่อยชัวร์ค่ะรอนิดรอหน่อยนะได้แน่นอนนะ เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะอันจริงตอนแรกเจ้เขียวจะแจกสิบคนแล้วทีนี้ก็คือแบบเออมันก็แบบบ่คืนอ่ะเพราะว่าแจกไปแบบแจกเดือนที่แล้วแล้วยอดยอดมันตกมากนะทุกคนก็เลยแบบเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพักแจกไว้ก่อนเพราะว่าเพราะว่ายอดเฮาตกแห้งเนาะเออมันก็บ่ได้ว่ายอดตกแล้วสิมาแจกอีหยังคะสาวมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เออ มื้อนี้ก็กลับมากับเกม Lucky Neko อีกเช่นเคยนะหลังจากที่แวบเมื่อวานเนี่ยนะแวะๆไปหาสาวถ้ำนะ บอกเลยว่าสาวถ้ำก็คือแบบเคาะสนิมปัดสนิมมากๆเล่นได้แค่สองนะสองคลิปนะ สองคลิปแล้วไม่ได้ลงอีกเลยนะเออแล้วก็ลงแมวยาวเลยจนถึงทุกวันนี้ เออ เท่านี้ตอนนี้จากวันที่โอ้โห ต้นเกมยังแตกหนักขนาดนี้ทุกคน auto ไปอีกสิ auto ไปสักเท่าไหร่ดีทุกคน auto สิบมันแตกหนักขนาดนั้นนะจริงแบบ auto สามสิบนี่ไม่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงกับมันเลยนะ เพราะว่าส่วนมากนี่คือแบบพอมันแตกไปแล้วนะ เออมันแบบ คือสิบ่ได้อีกเลยจะสู เอาไป เอาก่อนจะถึงท้ายเกมกูใจขาดตายพอดีละเอาเฉลยเลยแล้วกันนะทุกคน พลังสั่งพลังอันพลังสั่งนะคะ เมาแอเลยจ้า พลังสั่งพลังเสียงพลังเดีโอ พลังอาซานะคะ พลังเหล่าขาวนะ เดอะเบสที่สุดนะทุกคน ก็คือทำให้เจ๊เขียวแบบลากเสียงยาวได้ขนาดนี้ก็มีแต่ซุ่มนี่แหละสู มีแต่เพื่อนๆกันทั้งนั้นนะ เออ โอ้โหมึนตึบเลยตอนนี้ ทุกคนอาจจะงงว่าแบบอ้าวเจ๊เขียวย้ายไปเล่นตอนเช้าแล้วไม่ใช่เหรอ วันนี้เจ๊เขียวรับจ็อบนะ เลิกงานเลิกงานดึกหน่อยก็เลยแบบเออต้องมาเล่นตอนแบบเลิกงานอะทุกคนเอาจริงก็อยากอยากมา อยากให้ถ่ายตั้งแต่ต้นเกมอะไรอย่างนี้แหละ เออไม่ใช่ดิตั้งแต่เออต้นเกมนะถูกแล้ว <laughs> เป็นบ่าเป็นปวงอหย่างในสู ก็คืออยากถ่ายพร้อมเพื่อนเริ่มแรกเลย อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนๆเชียร์อะไรอีกเนี่ย เออ กูว่าแล้วพลังสั่งพลังสิงหลินกูอีกแล้วนี่ตั้งแต่อิงฟ้าวราหะที่กูเมาตอนนั้นแล้วกูพูดเรื่องอิงฟ้า อันนั้นเมาจริงหลุดจริงนะทุกคนว่าแมนดูดกัญชามากมึงเอ้ยเอาเงินรางวัลรวม สามพันหกร้อย นะ คือตอนนั้นที่เจ๊เขียวจำได้นะว่าแบบ อยู่ดีๆไอ้เหี้ยเมาปั๊บปั๊บพูดถึงเรื่องอิงฟ้านะ มาไงก่อน เออ อิงฟ้าวราหะพนาเอาดีๆกลับไปค้นหาดูนะคลิปไม่แน่ใจว่าเป็น ทุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องต้องไปเลื่อนดู ช่วงแรกๆเลยว่าสองสองเดือนที่แล้วนะทุกคนช่วงช่องกำลังขึ้นนะตอนนั้นอ่ะ กูก็บอกผิดเบาถึก จนมาถึงตอนนี้นะก็ยังบอกผิดเบาถึกได้พี่น้องจ๋า เออเออโอ้โห ถ้าจะไม่ดีนะทุกคนคืออันที่จริงอะคือมัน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 แตกมาเยอะแหละแตกตั้งแต่ต้นเกมหนึ่งนาทีสองนาทีแรกแหละ แต่ว่าแต่ว่าหลังๆเนี่ยคือมันไม่แจกอะนะมันไม่แตกแล้วก็เราอย่าไปฝืนดีกว่านะ เออฝืนไปมันก็ไม่ได้อะไรนะทุกคนเอาแบบพอหอมปากหอมคอนะวันละกักวันละเป็นก็ว่าไปนะเอาเพื่อเอ่อเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับเจ๊เขียวคลิปหน้าเลยจ้ะเด้อที่สำคัญนะอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเจ๊เขียวนะอย่าปล่อยให้เจ๊เขียวเหงาด้วยจ้ะเด้อสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้ะบาย
เจ๊เขียวพารวย